กราบสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง THE Daonuea Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม PPSSPP ในเกม Mask Rider นะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ช่วยกดติดตามและช่วยกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปไหนนะครับสำหรับตอนนี้เราไปเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Mask Rider Den O นะครับ จะเอาเป็นร่างอะไรดีนะครับ เป็นร่าง เอาเป็นร่างหลักนะครับนี่นะครับ
キャラクターを選んでくれ。
ร่างโมโมทารอสนะครับ เอามาสู้กับ
俺はかなり強い。
ซีโร่นอตนะครับ เอามาสู้กับซีโร่นอต
どこで戦うんだ。
ด่านนี้ก็ต้องใช้เป็นอันนี้นะครับ เดนโอพระเอกมาแล้ว
最初に言っておく。
ซีโร่นอตนะครับ
俺はかなり強い。
ラウンドワン、ファイト。
俺の必殺技。
โอ้ไม่โดนนะครับไม่โดน
俺の必殺技。
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วก็เปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนเป็นคิงฟอร์มนะครับคิงฟอร์ม เอ้ยเอ้ย เปลี่ยนต่อนะครับเปลี่ยนเป็นอุลาทารอสนะครับ ต่อไปก็คังฟอร์มนะครับ ใช้ท่าไม้ตาย
覚悟しろよ。
ท่าไม้ตาย
俺の必殺技パート2。
นี่นะครับเขาเรียกว่าพระเอกมาแล้วนะครับ รอบแรกเสร็จแล้วนะครับไปรอบสองต่อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ก็ เอ้ยเอ้ย ยิงไม่โดนนะครับยิงไม่โดนยิงไม่โดนก็เปลี่ยนท่านะครับ เอ้ยลากมา อันนี้ก็คลิกเลย อันนี้อะไรนะครับอันนี้จะออกฟันยากนะครับ ของ King Form เอ้ยเปลี่ยนเป็นโมโมดีกว่านะครับ ผมใช้ท่านี้ก่อนนะครับ อ๋อ นี่นะครับ นี่ นี่ เปลี่ยนต่อ อันนี้จะเป็นอะไรนะครับ อ๋อ อันนี้ก็คือจะเป็นทุบก้อนหินนะครับ ต่อมานะครับ อ๋อ จะเป็นกระโดดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยิงปืนแล้วก็ถอยหลังนะครับ นี่ จบไปเลยนะครับ
こんなとこだね。僕を選ぶんだよね。
เอาละครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นใจคลิปใหม่ๆ สำหรับตอนนี้ผมขอตัวลาเพียงแค่เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่